งานกล้วยไข่กันวู้
ทุงทุงน่ะ
ไหนทุงทุง เอา ซากุระแปลกต้องแตกต่างกระจกเงายักษ์อ่ะ พี่ค้าเนี่ยสั่งสรรค์ โยตอนนี้อยู่กับผมเจ้าอ๊ะรักลุงนะฮะและวันนี้เราจะมาเที่ยวงานกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรนะครับผมไม่ผูกยิ้มแล้วอะฮะก็งานกล้วยไข่ก็อันนี้ไม่รู้ว่าจัดถึงวันไหนคือเพิ่งมาวันวันแรกแต่ว่าเหมือนการมันใกล้จะจบแล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลย Let's go
และนี่ก็คือหน้าทางเข้างานกล้วยไข่นะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปเช็คอินกันเล็กน้อยเพื่อว่าเรามาที่นี่นะครับผม และหน้าทางเข้าก็มีหมูแคะผมก็ไปได้ไปเล่นไปกวนกับมันนิดหน่อยนะครับผมก่อนที่เขาจะเข้าไปในงานนะครับผม และด้านขวามือที่ผมเดินผ่านก็จะเป็นสถานที่จำลองของน้ำตกคลองลานนะครับผม และก็เดินเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับผม และเออผมลืมแนะนำชื่อรายการ และนี่คือรายการเทศกาล ไปดูกันเลย แล้วกูจะทันนี้ทำไมวะเนี่ย
ก็ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีแมงกะพรุนหัวกระฉุนหัวกระสุนไม่รู้ว่ามันขายร้านไหนเดี๋ยวจะไปซื้อกินแล้วก็อาจจะมารีวิวให้ดูท้ายคลิป
ว้าว
มันมีอยู่นะผมเห็นตามแบบไอในเฟซใน TikTok อยู่
มีทุงทุงด้วย
ฮะ
มีทุงทุงด้วย
ไหนลุง
ทุงทุงน่ะ
ไหนทุงทุง
ลูกโป่ง
เรามีเงินอยู่มีเงินอยู่
ไม่ซื้อ
เอา ซากุระเราอยากแปลกต้องแตกต่างนะครับผมตัวนี้เลยอ่ะ ซากุระ เท่าไหร่ครับขายแปดสิบฮะขายแปดสิบ อ่ะเหลือสามสิบแล้ว
ได้เจ้าทุงทุงทุงซาฮูรา มาเป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะครับผม โดนไปเจ็ดสิบบาทนะครับผมแต่ปกติเอยแต่ปกติเขาขายแปดสิบนะผมโอ้โหลุงนึงผมคิดว่าราคามันยี่สิบนะเนี่ยโอ้โดนไปเยอะเหมือนกันในระหว่างทางผมก็ได้เดินมาเจอเบเบดนะครับผมเขียนว่าเบเบดเอ็กตอนแรกคิดว่าของแท้นะครับผมมาสังเกตอ๋อไอ้ตรงข้างขวาปกติมันเขียนคาคุระทอยแต่ว่าไอ้นี่มันเขียนว่าซีซีทอยนะครับผมไอ้ถ้าเขียนว่าคาคุระแปลว่าของแท้นะครับไอ้ถ้าเขียนอย่างอื่นอ่ะคือไม่ใช่เขียนเบเบดเอ็กด้วยนะอย่าลืมแล้วเราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆจนเจอร้านทะเลดองนะฮะแต่ว่าพิเศษก็คือมีแมงกะพรุนหัวกระสุนด้วยนะครับ
น้อยนะมีน้อยนะ โอเคได้ละไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้ยแมงกะพรุนหัวกระสุน
เดี๋ยวเราไปรีวิวกันถือมือหนึ่งดิ หนึ่งคำสดๆ
มาน้ำลายน้ำลายน้ำลายปลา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 
ซื้อมาลำบากซะงั้น
สามตัวพี่ขอ เออ
ทำให้มันลำบากเนาะ
อันนี้ร้อยเงา เงายักษ์อ่ะ
กระจอก
ดูไม้ที่สองโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไม้สุดท้ายอ่ะ ท้ายเนี่ยสั่งสอนละโอ้
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ตักตักตัก
ร้อยพองมาตัดริบบิ้นเหรอถึงจะ
แล้วก็เดินมาสุดทางแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็จะเดินไปหาพ่อแม่ในระหว่างนี้ก็เดินรอแล้วก็มีพี่ผมมันก็อยากจะไปดูร้านของเล่นก็เลยเข้าไปร้านของเล่นกันนิดหน่อยนะครับตอนนี้เราก็เจอพ่อแม่กันแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้เขาก็ยืนรอซื้อเค้กไต้หวันนะครับไอ้เค้กร้านเนี่ยคือเขาอบแล้วก็ทำสดๆทุกชิ้นเลยนะครับผมไอ้แล้วเขาก็จะทำการแพ็กเกจใส่นะครับผมแล้วก็เออผมลืมบอกละเรื่องราคาไปราคานี้ก็กล่องละหกสิบบาทนะครับทุกคนแม่ผมสั่งไปสองกล่องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ยายอิ่มเลย อันนี้อันนี้ไม่อิ่มเหรอ
อันนี้ไม่อิ่มอ่ะอันนี้ก็
ก็ไปแบ่งกันกินกับยายที่บ้าน
โอ้โหแบบคนละคำแบบ
นี่ใครซื้อเนี่ย
ไม่พอคำเลยมั้งเนี่ยเนี่ย
อันนี้ใครซื้อ
อันนี้หนูซื้อเนี่ย
และโอ๊คซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ร้อยหนึ่งไปซื้อเลยอยู่ร้อยเนี่ย พี่พี่หมดแล้วเหลือ
เฮ้ยพ่อพ่อ
หืม
โอ๊กโอ๊กซื้อลูกโป่งโอ๊กซื้อทุงทุงทุง
เหรอ แจก
โอ๊ก
ไปซื้อมา
นี่
แล้วก็ได้ทำการซื้อยำเป็นการปิดทริปนะครับผมเป็นอย่างสุดท้ายนะครับคือผ่านร้านยำพอดีก็เลยซื้อก็เป็นการปิดทริปการเที่ยวงานกล้วยไข่นะครับผม
โยตอนนี้ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับขับงานกล้วยไข่ก็อาจจะสั้นนิดนึง ไม่รู้ว่าจะ สี่ถึงสี่ถึงห้านาทีหรือเปล่าถ้าเลยก็เออก็ดี ก็นี่เราก็มีหลายอย่างเลยที่ซื้อมากินกันเนี่ย มีอะ ยำกุ้งสดมี ยำมาม่ามีอะ นี่ที่ผมบอกไว้ตอนช่วงต้นคลิป เจ้าแมงกะพรุนหัวกระสุนที่บอกว่าจะมากินให้ดู เดี๋ยวมากินให้ดูเลยหนึ่งคำ ไม่หมดหรอก อืม กรอบ อืม น้ำจิ้มเด็ด อร่อยเหลือเกินเผ็ดด้วย ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วผมไปงานไหนหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแต่ คนคอมเมนต์ไม่ค่อยมีเลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่กระโต้ไซมาสู้ ยินดีต้อนรับเข้าบ้านนะเพื่อน อ่า นี่คือบ้านของมึงแล้วไอ้ทุงทุงทุงกู โอเคฝันดีนะเพื่อนกูนอนละ โอเค กูปิดไฟนอน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮีย นี่เหมือนเสียงมาจากห้องน้ำเลยวะ
ทุ่ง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 